เดี๋ยวจะมาทดลองกันดูนะครับว่า งานที่ผม แก้ปัญหานะครับ อย่างที่เคยอธิบายไปว่าแก้ปัญหาจากเล็กไปหาใหญ่ก็คือว่า ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนเรามาลองแก้ปัญหาดูก่อนแก้ไขดูก่อนถ้าใช้ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนทีหลัง อันนี้ผมทำการกลึงนะครับกลึงล้างใหม่ที่จริงไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่ามันจะบางลงนะตัวทุ่นไฟนะครับ แต่อันนี้ผมกลึงเองนะครับไม่ได้ส่งลงกลึงเพราะว่าถ้าเราส่งลงกลึงเนี่ยเขาจะล้างออกเยอะเกินไปมันจะบางเกินไปนะครับมันจะมีปัญหานะครับ อันนี้คือผมแก้ปัญหา จากเล็กไปหาใหญ่ก็คือว่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับก็คือจะลองแก้ปัญหาดูก่อน ถ้ามันใช้ไม่ได้นะครับค่อยเปลี่ยนนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับโพสต์นี้ผมเคยลงมาอยู่นะ แล้วก็ทำการล้างมัดไฟทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนถ่านนะอันนี้คือถ่านนะครับผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับ นี่ด้วยนะนี่คือถ่านของเดิมนะ เปลี่ยนออกทั้งหมดนะครับ ซีลจานไฟก็รั่วนะครับก็เปลี่ยนให้นะครับรถ2จังหวะควรจะเปลี่ยนทุกครั้งครับซีลจานไฟนะครับ หลังจากล้างทุ่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็มัดไฟผมก็ได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนถ่านนะครับ ทองขาวก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนถ้าใช้ไม่ได้ค่อยหาเปลี่ยนทีหลังนะครับ เพราะบางคันทำสูตรนี้มันก็ใช้ได้นะครับแต่บางคันก็ใช้ไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวมัดด้วยนะครับ ของเดิมมีปัญหาสตาร์ทมือไม่ได้นะครับแล้วก็ไฟไม่ชาร์จนะครับ แบตก็เปลี่ยนนะครับแบตต้องใส่แบตเดิมนะแบตเดิม เพราะว่าต้องใช้แบตขนาด 11 แอมป์นะครับ ของเดิมที่ใส่มาก็ 7 แอมป์นะครับไม่พอนะครับไม่พออันนี้ผมเปลี่ยนตรงรุ่นให้นะครับเป็นแบตน้ำกรดเดิมตรงรุ่น 11 แอมป์นะ แต่จะลองดูก่อนนะครับว่า มันใช้ได้หรือเปล่านะครับสตาร์ทมือได้ปกติไหมนะครับแล้วก็ลองเช็คไฟชาร์จต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เราค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าเรา ตีราคาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็ของบางอย่างก็ไม่มีขายนะ อย่างตัวทุ่นไฟกับมัดไฟเนี่ยหายากมากนะครับของ K125 นะ นี้ผมลองกึง ลองแก้ไขดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางคัน มันใช้ได้นะครับบางคันมันก็ไม่ได้เราค่อยเปลี่ยน ปัญหาของ K125 ก็จะมีปัญหาเรื่อง ไฟไม่ชาร์จนะครับสตาร์ทมือไม่ติดประมาณนั้นนะ อย่างคันนี้ก็มีปัญหานะครับไฟไม่ชาร์จสตาร์ทมือก็ ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ปัญหาคือ ทางเจ้าของรถต้องการเป็น ทองขาวเดิมสตาร์ทมือ ตัวทุ่นไฟปกติผมจะไม่ค่อยจะกลึงนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องทุ่นมันจะบางลงนะครับมันมีปัญหาไฟชาร์จนะครับ แต่อันนี้คือ เราแก้ไม่ได้นอกจากว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเปลี่ยนก็ทำการลองกลึงดูก่อนลองล้างดูก่อนนะครับเผื่อมันใช้ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะนะครับ ระบบมันก็จะมี ทุ่นไฟนะครับ มีทุ่นตัวสำคัญเลยตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถ่านนะครับ เราต้องลองเช็คระบบ สปริงด้วยนะครับสปริงที่กดครับกดถ่านตรงนี้นะ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับบางทีไม่ลงร่องก็จะมีปัญหานะครับ ส่วนหน้าทองขาวก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ที่เป็นของเดิมนะครับมีปัญหา หน้าคอนแทคมันสึกนะ ตัวคอนเดนเซอร์นะครับก็เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมเอามาลอง2ตัวนะครับ2ตัวเป็นของเก่า แต่ก็จะลองของเดิมก่อนนะครับอันนี้เป็นของเดิมติดรถ บางอย่างมันก็ใช้ได้แต่ถ้าเรามีเปลี่ยนทั้งหมด ก็สมควรจะเปลี่ยนออกนะครับทั้งหมดเลยทั้งระบบนะครับ เรื่องงานแปลง CDI K125 นะครับ บางคนไปแปลง CDI มานะครับแต่ว่ายังคงทุ่นไฟตัวนี้เดิมนะครับเปลี่ยนแค่ตัวหน้าทองขาวออกเอาพัชเซอร์มาแปะเข้านะครับแล้วก็ ติดตั้งระบบกล่องนะครับผมบอกเลยไร้ประโยชน์นะครับถามว่าไร้ประโยชน์อะไรก็ ทองขาวมันไม่ได้ เป็นปัญหามันเป็นปัญหาตัวทุ่นไฟนะครับ ถ้าเกิดเรายังจะแปลง CDI แบบคงทุ่นไฟเดิมนะผมก็แนะนำว่าไม่ต้องไปแปลงนะครับไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะทองขาวเต็มที่ปัญหาก็แค่ตั้งหน้าทองขาวแค่นั้นเองตั้งหน้าทองขาวคือขยับขึ้นบนลงล่างแค่นั้นเองนะครับคือการตั้งทองขาวแต่หลายคันนะครับที่ผมมาแก้นะแปลง CDI มานะครับใส่พัชเซอร์เข้าไปแต่มัดไฟยังคงอยู่เพื่อให้มันสตาร์ทมือได้นะครับผมบอกเลยไร้ประโยชน์นะครับปัญหาหลักๆคือตัวมัดไฟไม่ใช่หน้าทองขาว ส่วนระบบสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณเข้าคอยผม ตัดออกจากระบบเลยนะครับตัดปัญหาบางทีมีปัญหาไฟลงกาวมั่งรั่วลงกาวมั่งนะครับอันนี้ต่อตรงเข้าคอยเลยนะครับ ทดลองดูก่อนถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ค่อยตีราคาเปลี่ยนทีหลังนะครับของบางอย่างถึงบอกว่าอยากจะเปลี่ยน มันก็ไม่ได้มีวางขายตามท้องตลาดนะครับทุ่นไฟกับมัดไฟตัวสำคัญเลยนะครับแต่ว่าที่มีขายส่วนใหญ่ก็จะมีถ่านไดนะครับแปลงถ่านแล้วก็คอนเดนเซอร์หน้าทองขาวหน้า contact นะครับที่มีขายนะครับ แต่ถ้าเป็นทุ่นไฟมัดไฟบอกเลยมือหนึ่งไม่มีขายนะครับ ของ K125 นะครับไม่มีขายมีแต่มือสองแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นมือสองไทยนะครับ ที่ผมบอก ไปหลายโพสต์แล้วว่าส่วนใหญ่มือสองไทยซื้อมาทิ้งนะครับคือมันเสียนะครับ อันนี้ผมจะลองใช้แบบ สตาร์ทมือเดิมดูก่อนแล้วก็ลองไฟชาร์จนะครับว่ามันปกติอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันใช้ได้ก็มาไล่ระบบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต่อตรงเข้าไปเลยกับแบตนะครับ สายสัญญาณต่อตรงเข้าแบตไปเลยนะครับ แบตเดิมก็จะเป็น แบตเดิมตรงรุ่นแบบนี้นะครับคือ 12 โวลต์ 11 แอมป์นะครับอันนี้เป็นแบตใหม่เลยนะครับแบตใหม่เลยนะครับ มีขายนะครับใครที่ใช้ระบบทองขาวเดิมนะครับที่หาซื้อไม่ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อะไหล่บางตัวผมหาให้ได้แต่ว่าถ้าเกิดของในร้านที่ไม่มี ก็สั่งได้นะครับ อันนี้คือวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์อันนี้คือรีเลย์สตาร์ทนะครับ เรามาทดลองดูนะครับคาบูผมก็ถอดล้างใหม่แล้วนะครับ คาบูถอดล้างเรียบร้อยแล้วก็ การตั้งทองขาวมันก็มีอยู่ น็อตแค่2ตัวนะครับตัวนี้นะครับกับตัวอยู่ข้างในตรงนี้นะครับเราคลายออก แล้วก็ส่วนตัวตั้งก็คือตัวนี้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เคยลงไปหลายรอบนะครับก็ไม่อยากจะลงละเอียดมากมันนานนะเพราะว่าไปค้นหาดูเองแล้วกันในเพจผมนะผมลงไว้เยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์ชุดนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ จะช่างที่ไหนก็เหอะฝีมือแค่ไหนก็เหอะทำยังไงก็ไม่จบนะถ้าตัวนี้ไม่สมบูรณ์นะตัวนี้ต้องสมบูรณ์จริงนะอันนี้ผมลองนะครับลองคือหลักๆเลยลองกลึงทุ่นดูก่อนนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวมัดไฟต่างๆแล้วก็เปลี่ยนถ่านเปลี่ยน หน้าคอนแทคหรือว่าหน้าทองขาวนะครับคอนเดนเซอร์ยังคงเดิมอยู่นะครับใช้ของเดิม ลองดูก่อนนะครับลองดู ก่อนสตาร์ทก็ถอดหัวเทียนออกมาเลยนะครับเช็คไฟก่อน เช็คไฟตั้งทองขาว ไฟออกก็ค่อยประกอบคืนไป ถ้าสตาร์ทมือติดปกตินะครับ แล้วก็รอบไม่ตกก็ถือว่ามัดไฟใช้ได้นะครับแต่บางคันสตาร์ทมือติดแต่อาจจะสตาร์ทหลายรอบแล้วก็กำลังไฟตกเรื่อยๆก็ตัวมัดเนี่ยมีปัญหานะครับมันจะกินกระแสนะครับ กินกระแสไฟในแบตแป๊บเดียวก็หมดนะครับก็คือไอ้ตัวนี้เลยมีปัญหา ต้องหาเปลี่ยนนะครับหาเปลี่ยน หลังจากเราสตาร์ทถ้ามันสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วก็มาไล่สายดูนะครับว่าสายไฟขึ้นมาเนี่ย3เส้นเนี่ยไฟมันขึ้นมาเต็มหรือเปล่านะครับ3เส้นนะมันขึ้นมาทุกเส้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่ครบก็แสดงว่ามัดไฟมันต้องมีก้อนใดก้อนหนึ่งที่มันเสียนะครับ จะเห็นได้ว่าวัดโวลต์น่ะมันไม่ขยับเลยเห็นไหมครับคือสตาร์ทมือติดเพราะว่าแบตเตอรี่ใหม่นะครับแต่มัดไฟเนี่ยมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะไล่สายดูว่าไฟเส้นไหนที่มันไม่ขึ้นมานะครับมันอาจจะมีบางตัวนะครับก้อนมัดไฟเนี่ยบางก้อนนะครับที่มันเสียหายนะครับมันเสียหาย การจุดระเบิดสตาร์ทเนี่ยถึงไม่มีมัดไฟมันก็ติดนะมันถ้าเกิดเราสตาร์ทเท้าแล้วก็ใช้แค่หน้าทองขาวแต่คราวนี้มันปัญหาคือว่าตัว มัดไฟเนี่ยบางก้อนนะบางตัวนะมันจะมีปัญหาของเดิมรถคันนี้มีปัญหามาก่อนอยู่แล้วนะครับคือไฟไม่ชาร์จแล้วก็สตาร์ทมือไม่ติดนะครับสตาร์ทมือกดเนี่ยมันไม่มีกำลังนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไล่สายดูว่าตัวไหนที่ ไฟขึ้นมาไม่เต็มนะครับ แล้วก็ต้องดูชุดถ่านไดอีกทีหนึ่งนะครับ เราไล่ขึ้นมานะครับทีละขั้นตอนทีละตัวมาถึงตัวคัตเอาต์แล้วครับ ตัวนี้เราเรียกว่าคัตเอาต์หรือว่าถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ก็เรียกว่าแผ่นชาร์จแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีแผ่นชาร์จไฟ มันเป็นคัตเอาต์นะครับใช้ระบบ เหมือนรถยนต์สมัยก่อนนะครับ แล้วมันก็ตั้งได้นะครับแต่ผมก็บอกไม่ได้ว่าตั้งแบบไหนนะมันใช้ความรู้สึกตั้งนะครับมันไม่มี mark หรือว่าไม่มีค่า ที่เราจะตั้งนะครับ มันก็เลยบอกไม่ถูกนะครับว่าตั้งแบบไหนเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับรุ่นเก่านะครับ คือไฟขึ้นมาปั๊บ คัตเอาต์เนี่ยมันสับแค่สับซ้ายขวานะครับเวลาเร่งเครื่องมันก็สับไปซ้ายไปขวานะครับ เป็นไฟกระแสตรงเข้าแบต ชาร์จเข้าแบต เราต้องไล่ทีละจุดนะครับมันจะค่อนข้างจุกจิกนะครับหลายคนโทรมาถามผมก็บอกไม่ถูกครับอย่างเช่นการต่อระบบสายไฟเงี้ยต่อสีอะไรไปอะไรผมก็ไม่เคยจำนะผมบอกเลยนะสายไฟผมไม่เคยจำสีนะครับผมทำหน้างานอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือผมทำการเปลี่ยนถ่านสตาร์ทมือติดปกตินะครับเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนหน้าทองขาวเรียบร้อยสตาร์ทมือติดปกติแต่ถ้าเราไม่มาแก้เรื่องไฟชาร์จไม่จบครับก็คงจะมีปัญหาต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมวัดโวลต์มันไม่ขึ้นเลยนะครับมันไม่ขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดเรามาแก้เรามาไล่เช็คพวกนี้ก่อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ยังไม่ได้ก็ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะแต่ที่ผมทดลองคือว่า ผมเคยลงไปโพสต์หนึ่งแล้วก่อนหน้านี้เรื่องของคันนี้นะครับว่าผมตีราคาเปลี่ยนนะไม่ได้ตีราคาซ่อมเพราะว่าผมเห็นสภาพแล้วว่ามันไม่น่าจะได้นะครับแต่นี้ผมก็เลยลองซ่อมดูก่อนนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนอย่างเดียวบางทีก็งบประมาณเจ้าของรถด้วยนะครับค่อนข้างจะบานปลายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้คือคัตเอาต์นะครับคัตเอาต์ที่สับไฟกระแสไฟนะครับเข้าแบตนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะผมก็ไม่ได้เรียนช่างกลมานะครับผมมีแต่ช่างเดานะครับแต่ว่าก็พอแก้ได้นะครับในสภาพที่ถ้าเกิดอุปกรณ์สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ก็พอใช้ได้อยู่นะ อันนี้มีปัญหาไฟชาร์จนะครับถ้าเกิด ถ้าบางร้านทำสตาร์ทมือให้ติดแบบนี้แล้วไม่มีการวัดโวลต์ให้ดูนะแล้วปล่อยงานไปผมบอกเลยว่าแบตหมดนะครับพอแบตหมดเดี๋ยวก็เครื่องดับอยู่ดีนะครับเพราะมันใช้ไฟไป เลี้ยง หน้าทองขาวแล้วก็ไปเลี้ยงตัวคอยนะครับคอยหูเทียนนะครับมันใช้ไฟไปเลี้ยงนะเดี๋ยวขับไปแบตก็หมดนะครับผมวัดโวลต์นะครับสตาร์ทเครื่องวัดโวลต์ไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นนิดเดียวนะครับแล้วก็ไฟหน้าปัดก็ยังโชว์อยู่นะครับมันไม่ดับลงนะถ้าไฟชาร์จไฟสีส้มหน้าปัดเรือนไมล์มันก็จะดับลงนะครับอันนี้เร่งเครื่องก็ยังไม่ดับก็ ต้องมาไล่กันนะครับ ระบบคัทเอาท์เนี่ย ถ้าเกิดใครตั้งเป็นมันก็จะมองว่าง่ายครับผมตั้งนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกว่าตั้งยังไงครับมันใช้วิธีการดัดนะครับดัดตัวหน้า contact เนี่ย ตัวบนเนี่ยครับ2ตัวนะแต่อันนี้คือแตะยังไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ถอดแบตนะครับถ้าเกิดเรามาดัดตอนนี้ยังไม่ถอดแบตนะครับช็อตนะครับระเบิดนะครับไอตัวนี้นะครับมันจะระเบิดนะครับมันช็อตนะครับ เราต้องถอดแบตออกทุกครั้งนะครับชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับต้องถอดออกแล้วก็มาลองดัดดูก่อนคือมันดัดตัวหน้า ผมเรียกไม่ถูกนะหน้าตัวนี้นะเนี่ย ใช้ครีมนะครับดัดนะครับมันใช้ความรู้สึกผมก็บอกไม่ถูกว่าดัดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองดัดดูนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูโพสต์หนึ่งอันนี้ผมลงให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับว่าตอนนี้สตาร์ทมือได้นะครับแต่ไฟไม่ชาร์จ ก็สตาร์ทนิ่มเลยนะครับสตาร์ทมือทีเดียวนะครับ คือถ้าเกิดใครไปซ่อมตามร้านทั่วไปนะครับถ้าเขาทำการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้เปลี่ยนหน้าทองขาวอะไรให้เสร็จสรรพเขาสตาร์ทมือให้ดูแบบนี้นะอย่าเพิ่งไปไว้ใจนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่วัดโวลต์ให้ดูนะอย่างนี้เห็นไหมผมสตาร์ทมือก็ทีเดียวติดมันติดง่ายมากแต่ปัญหาคือ มันไฟไม่ชาร์จนะครับตัวนี้เลยหลายคนมองข้ามนะครับคือบางคนคิดแต่ว่าเอาสตาร์ทมือนิ่มๆติดจบปล่อยงานออกไปเลยจบข่าวนะครับแต่ไม่คิดว่ามันขับไปแล้วมันแบตหมดแล้วมันจะมีปัญหานะครับคือรุ่นนี้มันต้องมีแบตเลี้ยงนะครับไม่งั้นก็จบนะครับ ปัญหาหลายๆคันที่ต้องแปลงเป็นทองขาวจากทองขาวเป็น CDI ก็เพราะแบบนี้นะครับแต่ถ้าหลายคันที่แปลง CDI แต่ยังคงทุ่นตัวนี้อยู่นะครับมัดไฟเดิมเปลี่ยนแค่หน้าทองขาวออกใส่ pulser เข้าไปติดตั้งระบบกล่องเข้าไปนะครับแทนหน้าทองขาวผมบอกไร้ประโยชน์ไม่ต้องไปแปลงให้มันเสียตังค์นะครับบางคันแปลงมา 2-3 พันก็ไม่มีประโยชน์ทุ่นไฟยังอยู่ตัวนี้ตัวปัญหาจะเห็นได้ว่าทองขาวไม่มีปัญหาเลยเห็นไหมผมเปลี่ยนหน้าทองขาวเสร็จติดง่ายเลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ชาร์จนะครับไฟไม่ชาร์จก็เกิดจากมัดไฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือทุ่นไฟตัวที่ผมกลึงให้ดูนะตัวที่เป็นทองเหลืองกลมๆอยู่ข้างในนะตัวนั้นนะครับยิ่งกลึงล้างออกเยอะยิ่งมีปัญหาไฟชาร์จนะแต่ผมตาร์ทมือให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตาร์ทมือแบบนิ่มๆนะ เห็นไหม มันก็สตาร์ทมือไม่ยากนะติดง่ายนะครับ ติดง่ายแต่คาบูต้องดีด้วยนะครับคาบูดี ชุดจานโรตารี่ดีนะครับไม่มีการรั่วมันก็ติดง่ายนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับว่าติดง่ายติดยากนะมันปัญหามันอยู่ตรงนี้เองครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูอีกทีนึงนะครับถ้าเกิด สำเร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกโพสต์หนึ่งนะครับรอบหนึ่งนะ